เคยไหมครับ ที่คุณต้องเผชิญหน้ากับคนที่ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด ไม่พอใจหรือว่าโมโห แต่ไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหนก็ตาม ก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์ไม่เคยดีขึ้น บางครั้งการสู้กับคนที่ไม่เข้าใจในสิ่งที่เราพูด หรือไม่ต้องการจะเข้าใจ หรือต่อต้าน อาจจะทำให้เราเสียพลังงานและเวลามากจนเกินไป คลิปนี้โอป้าจะพาคุณไปพบกับเหตุผลที่ว่าทำไมถึงแม้คุณจะโมโหแค่ไหนก็ตาม ก็ควรหลีกเลี่ยง การสู้กับคนที่ไม่รู้จริง คนเห็นแก่ตัว เรามาดูกันว่าทำไมการไม่สู้กับคนเหล่านี้ ถึงทำให้คุณมีความสงบสุขและประสบความสำเร็จมากขึ้น ข้อหนึ่ง การสู้กับคนที่ไม่ฟังทำให้คุณเสียเวลาเปล่า การโต้เถียงกับคนที่หูทวนลมไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ หรือกับคนที่ไม่ตั้งใจฟังไม่มีประโยชน์เลยครับ การโต้เถียงนั้นทำให้คุณเสียพลังงาน เสียสุขภาพจิตโดยไม่เกิดผลดี คนที่แย่คนที่ร้อนก็มีแต่เราคุณว่าไหมครับ คนที่ไม่รับฟังและไม่เปลี่ยนแปลงความเห็นของพวกเขา หรือแม้แต่ไม่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม คนแบบนี้เห็นแก่ตัวก็จริง บางครั้งนะครับ เราก็อาจจะหมั่นไส้อยากเอาชนะ แต่คำถามคือถ้าเราเอาชนะไปมีอะไรดีขึ้นครับ เราอาจจะรู้สึกดีรู้สึกสบายใจแป๊บหนึ่ง แต่ผลเสียหายที่ตามมาอาจจะระยะยาวก็ได้ คนที่ไม่รับฟังจะไม่เปลี่ยนแปลงความคิดเห็นของเขา ไม่เปลี่ยนพฤติกรรมด้วย การเงียบและเลี่ยงการโต้เถียงจะช่วยประหยัดเวลา อารมณ์ และรักษาสุขภาพจิตของคุณ เช่น เมื่อคุณได้พยายามอธิบายให้เพื่อนๆฟัง แต่พวกเขาไม่ยอมฟัง การเงียบจะทำให้คุณสงบใจมากกว่า ข้อสอง การสู้กับคนที่ไม่เข้าใจ มีแต่ทำให้คุณเหนื่อย ใครบ้างครับที่เจอคนแบบนี้อยู่ การพยายามอธิบายกับคนที่ไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณพูด จะทำให้คุณหมดพลัง การอธิบายมากจนเกินไปทำให้เกิดความเครียด บางคนไม่พร้อมที่จะเข้าใจว่าคุณพยายามอธิบายแล้ว การยอมรับว่าไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนเข้าใจคุณก็ได้ จะช่วยลดความเหนื่อย การอธิบายกับทุกคนเนี่ยเหนื่อยจริงๆนะครับ เช่น คนที่อธิบายเรื่องซับซ้อนให้คนที่ไม่สนใจฟัง ทำให้คุณรู้สึกหมดกำลังใจ ข้อสาม การสู้กับคนที่ไม่ต้องการเปลี่ยนแปลง เป็นการเสียเวลาที่สุด การพยายามเปลี่ยนแปลงความคิดของคนที่ไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงนั้นไร้ประโยชน์ที่สุด การเสียเวลาเพื่อเปลี่ยนความคิดของคนที่ไม่ยอมรับฟังจะทำให้คุณเสียโอกาส คนที่ไม่พร้อมจะเปลี่ยนแปลง เขาจะไม่เปิดใจรับฟังเหตุผลใดๆ ไม่เปลี่ยนพฤติกรรมด้วย ซ้ำร้ายนะครับ ก็ยังทำหนักมากขึ้นกว่าเดิม ความสำเร็จเกิดจากการมองหาผู้คนที่พร้อมจะรับฟังและเรียนรู้จากคุณเท่านั้น เช่น การพยายามเปลี่ยนทัศนคติของเพื่อนร่วมงาน ที่เขาวิจารณ์คุณ หรืออาจจะไม่ยอมรับความเห็นคุณ มีแต่ทำให้คุณเสียเวลา หรือใครบางคนที่ลดคุณค่าในตัวคุณ ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ อธิบายไปก็เสียเวลาครับ ข้อสี่ สู้กับคนที่ไม่มีข้อมูลเพียงพอ จะทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ คนที่ขาดข้อมูลนั้นจะทำให้เกิดความขัดแย้งไม่มีที่สิ้นสุด การไม่เข้าใจเนื้อหาทำให้เกิดการตีความที่ผิดได้ ความขัดแย้งนั้นจะเพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่รู้ความจริง การเงียบและฟังทำให้ความคิดของผู้อื่นนั้นไม่เกิดการเข้าใจผิด เช่น คนที่กำลังถกเถียงเรื่องของการลงทุน โดยไม่มีข้อมูลเพียงพอ ก็อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดต่อกันได้มาก ข้อห้า การสู้กับคนที่ยึดความคิดตัวเองเป็นจักรวาล จะทำให้คุณเสียสุขภาพจิต เคยเป็นไหมครับที่เราเผชิญหน้ากับคนที่โลกนี้หมุนรอบตัวพวกเขา การพยายามโน้มน้าวใจคนที่ดื้อรั้นนั้น อาจจะทำให้คุณเครียดและเหนื่อยใจได้ ที่สำคัญเสียเซลล์ด้วยนะครับ การใช้ความพยายามเกินจำเป็น อาจจะทำให้สุขภาพจิตเสื่อมโทรมได้ ความเครียดและความโกรธนั้นจะทำให้คุณเสียความสุข การปล่อยวางนั้นจะช่วยให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีขึ้น แน่นอนครับว่าใครบางคนอาจจะยังทำไม่ดีเห็นแก่ตัว แต่สุดท้ายเพื่อที่เราจะดูแลอารมณ์ของเราเอง เช่น คนที่พยายามอธิบายเรื่องสุขภาพให้กับคนที่ไม่เชื่อ ทำให้รู้สึกหงุดหงิด แล้วก็เสียสุขภาพจิตตาม ข้อหก สู้กับคนที่ชอบโต้แย้งเพื่ออวดอ้างตัวเองไม่มีผลดีเลยครับ การโต้เถียงกับคนที่ชอบอวดตัวเองอวดฉลาดทำให้เราเสียเวลามากๆเลยนะครับ คนที่ต้องการอวดตัวเองเขาไม่สนใจหรอกว่าความจริงหรือว่าข้อมูลนั้นจะเป็นอย่างไร จงหลีกเลี่ยงครับในการโต้เถียงกับคนที่โต้แย้งเพื่อว่าฉันจะเอาชนะ เพื่ออวดความรวย เพื่ออวดต่างๆนานา จะช่วยประหยัดเวลาให้กับเราอย่างมาก เอาง่ายๆครับ อย่าเสียเวลากับคนแบบนี้เลย ความสำเร็จนั้นมาจากการที่คุณเลือกสนทนากับคนที่เขาจริงจัง เขาดีมากพอ เช่น คนที่พยายามอวดความรู้ แม้จะไม่ถูกต้อง แม้จะไม่รู้ก็ตาม การเงียบนั้นทำให้คุณไม่เสียพลังงานไปกับคนพวกนี้ ข้อเจ็ด การสู้กับคนที่ไม่มีความอดทน ทำให้การสนทนาล่มได้ คนที่ขาดความอดทนจะไม่สามารถพูดคุยเชิงสร้างสรรค์ได้ การขาดความอดทนนั้นจะทำให้การสนทนาไม่ราบรื่น การเงียบเพื่อหลีกเลี่ยงคนที่ไม่มีความอดทน จะช่วยป้องกันปัญหาได้ การพูดคุยกับคนที่อดทนนั้นจะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดที่ดีกว่า เช่น คนที่รีบพูดรีบโต้แย้งจนไม่ฟังอะไร ทำให้เขาไม่สามารถพูดคุยกันกับใครก็ตามได้อย่างราบรื่น คือจะขัดเขาไปหมดนะครับ ขัดจังหวะพูดแทรกอะไรประมาณนี้ครับ ข้อแปด การโต้เถียงกับคนที่มีอารมณ์ร้อนทำให้คุณเสียเวลาเสียสุขภาพจิตด้วยนะครับ คนที่มีอารมณ์ร้อนเขามักจะไม่ฟังเหตุผลหรอกครับ รอให้เขาอารมณ์เย็นก่อน ค่อยเข้าไปพูดคุยจะดีกว่านะครับ การโต้แย้ง การโต้เถียงกันกับคนเหล่านี้ที่มีอารมณ์ร้อน จะทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง คือเถียงไปเถียงมาไม่จบสักทีครับ การเงียบและรอให้อีกฝ่ายเย็นลง จะทำให้คุณสามารถพูดคุยและเปิดใจได้ดีกว่า ความสงบของคุณจะช่วยให้สถานการณ์คลี่คลายได้ เช่น คนที่พูดด้วยอารมณ์และไม่ยอมรับฟังใคร ทำให้การโต้แย้งยิ่งเลวร้ายมากขึ้น ข้อเก้า สู้กับคนที่ไม่ยอมรับข้อผิดพลาด เป็นการทำลายความสัมพันธ์ การพยายามให้คนที่ไม่ยอมรับความผิดพลาด เห็นข้อผิดพลาดของตัวเอง ทำให้ความสัมพันธ์เสื่อมทรามครับ คนที่ไม่ยอมรับความผิดพลาด เขามักจะปิดใจไม่รับฟังใครหรอกครับ การสู้กับคนที่ไม่พร้อมจะเรียนรู้และเปิดใจ ทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาเอาได้ การปล่อยให้เขารับรู้เองดีกว่าการโต้เถียง เช่น พยายามให้เพื่อนยอมรับข้อผิดพลาดในงาน จะทำให้เขาไม่พอใจ ปล่อยให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเป็นธรรมชาติครับ ข้อสิบเอ็ด คุณไม่ควรสู้กับคนที่สนุกในการทำร้ายจิตใจผู้อื่น คนที่ชอบยั่วยุผู้อื่นนั้น จะทำให้เราตกเป็นเหยื่อ อยู่ในเกมพวกเขาไม่ดีเลยนะครับ คนที่ชอบทำร้ายผู้อื่นนั้น มักจะหาช่องโหว่เพื่อโจมตีผู้คน ยั่วยุทำให้แตกแยกบ้าง การเงียบนั้นทำให้เขาหมดโอกาสที่จะยั่วยุ ถ้าเกิดว่าเราไม่เปิดประตู เขาก็เข้ามาไม่ได้ ความสงบของเราจะช่วยให้เขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ คือเขาจะร้อนรนมาก เช่น คนที่พยายามแสดงความเห็นในทางที่ยั่วยุ หรือว่ายั่วประสาทเรา เคยเจอไหมครับ คนที่ยั่วโมโหเรา แต่ความเงียบนั้น สุดท้ายแล้วเขาก็หยุดการกระทำ หรือทำน้อยลง อะไรก็ตามครับที่เราโฟกัสสิ่งนั้นจะขยายใหญ่ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราไม่ได้โฟกัส สิ่งนั้นก็จะมีพลังงานน้อยลง อย่าไปสนใจคนพวกนี้ครับ ข้อสิบเอ็ด การสู้กับคนที่ชอบพูดเพื่อให้ตัวเองดูดี ทำให้เสียเวลาเปล่า คนที่สนใจแค่ตัวเอง เขาไม่สนใจความคิดของใครหรอกครับ การโต้แย้งกับคนที่พูดเพื่ออวดตัวเอง เสียพลังงานที่สุด การฟังและเงียบทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาไปกับคนเหล่านี้ ความสำเร็จมาจากการที่เราทำสิ่งที่มีค่า ไม่ใช่การโต้แย้งกับคนแบบนี้ เช่น การโต้เถียงกับคนที่อวดความรู้ เขาไม่สนใจว่าอะไรถูกอะไรผิด มีแต่จะทำให้เราเสียเวลาไปคุยกับคนที่เขาเนี่ยดีพอจะดีกว่าครับ ข้อสิบสอง สู้กับคนที่ไม่ซื่อสัตย์กับตัวเอง จะทำให้คุณรู้สึกแย่ได้ การพยายามทำให้คนที่ไม่ซื่อสัตย์นั้นเห็นความจริงอาจทำให้คุณผิดหวังได้ เพราะว่าคนแบบนี้ที่ไม่ซื่อสัตย์นั้นเขามักจะหาข้ออ้างข้อแก้ตัวอยู่เสมอ ความเงียบนั้นจะทำให้เรารักษาความรู้สึกดีเอาไว้ได้ การไม่โต้แย้งกับคนที่ไม่ซื่อสัตย์ช่วยรักษาความสงบ เช่น การพยายามให้คนที่ปฏิเสธความจริงเขายอมรับจะทำให้คุณรู้สึกแย่ได้ คืออย่าไปยุ่งกับคนเหล่านี้ดีที่สุดครับ ข้อ สิบสาม ครับ สู้กับคนที่ไม่เคารพผู้อื่น รวมถึงไม่เคารพคุณด้วย จะทำให้คุณรู้สึกว่าสูญเสียอารมณ์ สูญเสียคุณค่าในตัวเอง การพยายามสอนคนที่ไม่เคารพผู้อื่น มีแต่ทำให้คุณเสียความสุขและเสียเวลา เพราะว่าคนที่ไม่เคารพใครนั้น เขาไม่เปิดใจ ไม่ฟังความเห็นของใคร การเงียบทำให้เราไม่ต้องเสียพลังงานไปกับคนที่ไม่ให้เกียรติ ไม่เห็นคุณค่าของเรา การเคารพตัวเองทำให้คนรู้สึกดี เพราะฉะนั้นเราเนี่ยไม่ต้องพึ่งพาการยอมรับจากผู้อื่น ความเงียบทำให้เรารู้จักตัวเองดีพอ เช่น การพยายามสอนคนที่ไม่เคารพผู้อื่น ว่าเขาเนี่ยต้องมีความเคารพนะ เสียเวลาที่สุด ข้อ สิบสี่ การสู้กับคนที่แค่ต้องการเอาชนะ ไม่ก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีเลยครับ การโต้แย้งกับคนที่มุ่งแค่ต้องการเอาชนะ ไม่มีใครได้ประโยชน์เลยครับ การหลีกเลี่ยงการโต้เถียงทำให้คุณสงบสุขมากขึ้น การไม่ตอบโต้คนที่ต้องการเอาชนะทำให้เขาสูญเสียความสำคัญ ความเงียบทำให้คุณเป็นคนที่ดูมีวุฒิภาวะมากกว่า เช่น คนที่พยายามเอาชนะในการโต้เถียงด้วยการที่ยกสารพัดข้ออ้าง ความเงียบนั้นทำให้เขาหมดโอกาสที่จะเอาชนะในเกมการสนทนานี้ ข้อ สิบสอง สู้กับคนที่มีทัศนคติเชิงลบ คิดลบ ทำให้คุณเสียพลังงานชีวิต คนที่มีทัศนคติเชิงลบจะดึงเราไปสู่ความคิดที่ไม่สร้างสรรค์ รวมถึงเข้าสู่พลังงานลบด้วย การเงียบและไม่สนใจจะทำให้เราไม่ต้องเสียพลังงานกับคนแบบนี้ ความคิดเชิงบวกเท่านั้นที่ทำให้เรามีพลังสร้างสรรค์ไปสู่ความสำเร็จ การไม่ยุ่งกับคนคิดลบ ถอยห่าง ตัดไปเลยยิ่งดีครับ จะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขมากขึ้น เช่น การหลีกเลี่ยง การโต้แย้งกับคนที่มองโลกในแง่ลบ จะทำให้คุณมีพลังงานในการทำเรื่องดีๆต่อไป การสู้กับคนที่ไม่พร้อมจะรับฟัง ไม่เปิดใจ มีทัศนคติเชิงลบ ไม่มีมารยาท ไม่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นหรอกครับ บางคนครอบครัวเขาไม่ได้สั่งสอนให้มีมารยาท ไม่ได้สั่งสอนให้เขาเนี่ยอย่าเห็นแก่ตัวนะ แน่นอนครับว่าการใช้ความเงียบเป็นการรักษาความสงบในสุขภาพจิตของเรา อย่างน้อยครับถึงเขาจะไม่ได้ดีขึ้น แต่ว่าเราก็ไม่เสียสุขภาพจิตมากไปกว่านี้ครับ มีใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่มาหน่อยละกันนะครับ ขอบคุณครับ และขอแจ้งประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสินค้าและบริการที่เราทำให้กับคุณครับ ก็คือ e-book Mindset to Win รวม หนึ่งร้อย เนื้อหาพัฒนาตัวเอง รวมทุกด้านในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเป้าหมาย อารมณ์ การเงิน จากโค้ชและกูรูด้านความสำเร็จระดับโลก เล่มนี้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ส่วนเล่มนี้นะครับ Unlock Money รวม หนึ่งร้อย เนื้อหาด้านการเงิน บริหารจัดการเงิน ปลดหนี้ ผังการเงิน ความเชื่อด้านการเงิน และวิธีเรื่องความมั่งคั่งของคนรวย และคนสำเร็จระดับโลก เช่น ที ฮาร์ฟเอเกอร์ โรเบิร์ต คิโยซากิ และอีกมากมาย เล่มนี้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ ส่วน อีบุ๊ก เล่มนี้นะครับ เป็นสรุปแนวคิดสำคัญ จากหนังสือดัง ห้าสิบ เล่มทั่วโลก พร้อมกับตัวอย่างที่สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริง ย่นระยะเวลาการอ่านหนังสือคุณ ได้ใจความสำคัญเน้นๆ จำนวน ห้าสิบ เล่ม อีบุ๊ก นี้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ ส่วน อีบุ๊ก เล่มนี้เป็นกฎแรงดึงดูด The Law of Attraction สรุปวิธีคิด วิธีการใช้กฎแรงดึงดูด หลักคิดจากกูรูระดับโลก เช่น ลูอิส เฮย์ อับราฮัม ฮิกส์ และอีกมากมาย เข้าใจโลกของจิตวิญญาณมากขึ้น และใช้สร้างความมั่งคั่งกับตัวกันเอง เล่มนี้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ ส่วนเล่มนี้เป็นการสรุปวิธีคิด วิธีในการใช้ประสาทวิทยา และวิทยาศาสตร์สมอง ในการสร้างชีวิตที่มีความสุข ประสบความสำเร็จ มั่งคั่ง สุขภาพดี การโปรแกรมสมองเพื่อความสำเร็จ จากกูรูมากมาย เช่น ดรโจ ดิสเวนซา ดรแอนดรู ฮิวเบอร์แมน เล่มนี้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุณสามารถแจ้งชื่อ อีบุ๊ก และแจ้งอีเมล และทัก ไลน์ แอด แอส ไอ โอ พี พี เอ อี เอส เอ็น ได้เลยครับ ราคา อีบุ๊ก ละ สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ